วันนี้น้ำมันขึ้นราคาใช่ไหมน้องจิมมี่
ใช่ค่ะ ปรับขึ้นอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
<laughs> ต้องถามคำนี้นะคะ
แต่ที่ขึ้นนี่ก็เฉพาะเบนซินนะ
ค่ะ
เพราะดีเซลนั้นเขาก็หยุดเอาไว้นะครับ
ยังอยู่ในมาตรการอยู่
นายกสั่งหยุดเอาไว้ตรงที่ไม่เกิน30 บาทต่อลิตรนะครับ B7 B10 B ดีเซล B20 นะครับอยู่ที่29บาท94 สตางค์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันไม่มีคำว่า B7 B10 แล้วนะครับมันมีแต่
ค่ะ
B5
ปรับลงมาแล้วนะ
เพราะว่าเขาปรับลดสัดส่วนการผสมเอาน้ำมันปาล์มเนี่ยมาผสมในเนื้อน้ำมันดีเซลเนี่ย นะครับเป็นสัดส่วนแค่เพียง 5%
ค่ะ
นะครับเพื่อลดปริมาณการผสมลงเพราะว่า น้ำมันปาล์มเนี่ยเดิมเนี่ยมันไปอยู่ที่ลิตรละ57 บาทกว่า ตอนนี้เนี่ยปาล์มก็ลงราคาลงมานิดหนึ่งนะครับตอนนี้นี่ก็ อยู่ที่ประมาณสัก53 บาทเศษๆ
ค่ะ
นะต่อลิตรนะแล้วก็มาผสมกับเนื้อน้ำมันดีเซล เพราะฉะนั้นวันนี้ดีเซลก็ยังควบคุมอยู่นะครับเมื่อวานนี้ทางกระทรวงพลังงานเขาประชุมกันเขาก็
ค่ะ
ชี้แจงนะครับว่าตอนนี้กองทุนน้ำมันอุ้มอยู่ที่ ลิตรละ3บาท79 สตางค์ นี่เฉพาะดีเซลนะครับ ทีนี้ถ้าไปทำตามที่รถบรรทุกต้องการในรถลิตรละ25 บาทเนี่ย ทางกองทุนจะต้องชดเชยถึงลิตรละประมาณ9 บาท ใช่ไหม
ค่ะก็ถือว่าสูงมากเลยนะคะ
สูงมากเพราะงั้นก็ไม่อยู่ในวิสัยที่จะทำได้อย่างนั้น นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มภาระทางภาษี
ค่ะ
นะครับแน่นอนนะเพราะว่าการจัดเก็บภาษีส่วนหนึ่งก็เป็นภาษีเข้ารัฐและถ้าลดตรงนี้ไปเนี่ยเห็นโฆษกธนกรท่านก็พูดเมื่อวานนะครับว่าถ้า ลดการจัดเก็บภาษีตรงนี้ไปกับปริมาณการใช้น้ำมันนะครับของประชาชนเนี่ย ก็จะต้องชดเชยเดือนละ 20,000 ล้าน นะครับทั้งปีเนี่ย 240,000 ล้าน
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันจะปีไม่ปีเราก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าเอาเฉพาะหน้าณขณะนี้นะครับ
ถ้าคาดการณ์นะพี่หนอม
คาดการเอาไว้เพราะฉะนั้นน้ำมันตอนนี้ดีที่สุดเราก็ ประหยัดการใช้พลังงาน
ค่ะนะคะก็นอกจากเรื่องของ เรื่องน้ำมันแล้วเรื่องของแก๊สหุงต้มคุณผู้ชมก็
ครับ
อันนี้กันมาหลายหลายคนเหมือนกัน
แก๊สเป็นไงตกลงเนี้ย
แก๊สนะคะ
นโยบายล่าสุดที่เขาประชุมกันเมื่อวาน
นโยบาย อาจจะเลิกตรึงราคาพี่ถนอม
ครับ
ก็อาจจะมีการปรับนะคะปรับเพิ่มขึ้นก็อาจจะเป็น333 บาท363 บาทต่อถังก็คือตามไทม์ไลน์นะคะแต่ก็ยังไงก็ต้องรอดูค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพอมีเรื่องของแก๊สเรื่องของน้ำมันไปมันก็กระทบเพราะว่าหลายอาชีพนะคะพี่หนอมที่ใช้2ตัวนี้
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำมันเนี่ยทุกอาชีพทุกสาขาที่เราคิดว่าการเดินทางว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็กระทบไปด้วย
แก๊ส LPG เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นต้นทุนอย่างหนึ่ง ซึ่งรัฐบาลก็ ทุกยุคทุกสมัยนะ
ค่ะ
ก็อุดหนุนมาโดยตลอดนะครับเพื่อให้ราคามันต่ำไม่กระทบต่อพี่น้องประชาชนมาก
อืม
นะครับก็คือเอาเงินภาษีนั่นแหละมาจ่ายอุดหนุนคือจ่ายคืนให้ประชาชนนะคือทั้งหมดมันเป็นเงินประชาชนแหละ
ค่ะ
นะ ก็เอาเงินภาษีประชาชนมาอุดหนุนนะครับราคาแก๊สหุงต้ม
ในกองทุน
แล้วก็ที่ผ่านมาก็ พยายามจะปรับขึ้นราคาสะท้อนตามราคาตลาดโลกที่แท้จริงแต่ก็ปรับไม่ได้เพราะว่าพอขยับแก๊สเนี่ยเข้าของขึ้นมันขึ้นราคาทันที
ค่ะ
นะครับได้คุ้มเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
อืม
แต่ว่ามาถึงล่าสุดที่ทาง ฝ่ายนโยบายก็ประชุมกันเมื่อวานนี้ผมก็ต้องบอกว่า เขาก็ส่วนใหญ่ฝ่ายประจำหมดเลยนะ ใช่ไหมตั้งแต่ปลัดกุลิศใช่ไหมเมื่อวานนี้ปลัดกระทรวงพลังงานที่ท่านประชุมกันเนี่ยนะก็คือเป็นฝ่ายข้าราชการประจำท่านบอกว่าไม่ขึ้นแล้วเอ้ยเท่าไหร่นะจะปล่อยลอยตัว
ค่ะ อืม
แต่อย่าลืมนะฟังฝ่ายการเมืองเขาด้วยนะครับฝ่ายการเมืองนี่ก็มาจากการเลือกตั้งก็มาจากประชาชนนะ
ค่ะ
ซุ้มเสียงตรงนี้สำคัญนะฝ่ายประจำท่านไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอ่ะ ท่านมาจากการแต่งตั้งนะครับเพราะงั้นจะสนใจไม่สนใจยังไงก็ไม่รู้และท่านก็ดูตัวเลขของท่านเป็นหลัก แต่ฝ่ายการเมืองก็ต้องดูว่าปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะงั้นเรื่องแก๊สเนี่ย
อืม
จะปรับขึ้นจาก318เป็น333เป็น363 ตามที่ท่านตั้งไว้เป็นขั้นบันไดได้หรือไม่เนี่ยเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ง่ายเหมือนกันแหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช้คำว่าทยอยนะ
จะทยอยก็จริงอ่ะแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันแหละ
<laughs> อืม
ในขณะเดียวกันในการช่วยเหลือเป็นรายกลุ่ม
ค่ะ
อย่างเช่นคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเติมเงินให้เขาเพิ่ม
อืม
เอาไปอีก100 บาท
ค่ะ
ตอนนี้ได้200เอาไป300 300เป็น400เพื่อจะไปซื้อแก๊สอีกนะครับแล้วก็คนทั่วไปก็ใช้เต็มราคาอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะพี่ถนอม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันนะเรื่องของแก๊สนะครับก็ต้องดูท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะว่าอย่างไร
อืม ค่ะก็อยู่ในรวมๆของเรื่องของพลังงานเพราะว่าวันนี้นะคะก็รถบรรทุกอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ไม่ได้ออกมานะพี่หนอมก็คือเลื่อนมาเป็นวันนี้แนวโน้มนะคะไม่ใช่แค่รถบรรทุกเท่านั้นเห็นบอกว่ามีทั้ง
ครับ
รถแท็กซี่แล้วก็รถอื่นๆที่ใช้บริการเห็นว่าก็จะออกมารวมกัน
คือผมมองในบริบทของ รถบรรทุกที่ออกมาให้ลดภาษีน้ำมันลงมา5 บาทเนี่ย แล้วจะมาไล่รัฐมนตรีพลังงานรวมไปถึงท่านนายกด้วยตอนนี้ผมคิดว่ามันบริบทมันไม่ได้นะ
อืม
บริบทในขณะนี้ ก็ชัดเจนว่าอย่างที่ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานว่าถ้าลดภาษีลงไป5 บาทเงินหายไปปีหนึ่งประมาณ 240,000 ล้าน
ค่ะ
จริงไหม
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นพอเงินหายไปเนี่ยแปลว่ารัฐก็เก็บภาษีได้หายไปแน่นอนเลย 240,000 เพราะงั้นรัฐก็ต้องกู้อย่างน้อย 240,000
อันนี้อย่างน้อยนะ
เห็นไหมล่ะ ใช่
เพราะว่าในสูตรนั้นหายไป
เพราะงั้นเราจะเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันไปตั้งแต่ตอนนี้ไหม ถ้าลดมันลงมาปั๊บเนี่ยตามข้อเรียกร้องเนี่ยรัฐก็รายได้หายไปใช่ไหมตอนนี้ตอนแรกรายได้มันอยู่อย่างเงี้ยพอลดภาษีลงมาปั๊บรายได้ก็ลดลงมา
ค่ะ ค่ะ
นี่ขนาดยังไม่ลดภาษีสรรพสามิต5 บาทกว่าเนี่ยนะ ยังกู้1 ปี600,000 ล้าน
อืม
นี่ถ้าลดลงไปอีก5 บาทกว่าภาษีตัวนี้หายไปอีกร่วม200,000 ล้านเนี่ยก็ต้องกู้เพิ่มบวกไปอีก2อ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะงั้น ผมว่าแน่นอนนะถ้าส่วนหนึ่งถ้าเราฟังกันด้วยเหตุด้วยผลใครก็อยากใช้ของถูกทั้งนั้นแหละ ผมก็อยากเติมดีเซลถูกใช่ไหมจาก29เหลือ25เหมือนกันแหละแต่ว่าเราดูบริบทแล้วเนี่ยถ้าเราบอกเราเอาตัวรอดแต่ชาวบ้านรัฐมันจะรัฐบาลคืออะไรนะรัฐมันจะรอดไหม
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ดูเหตุดูผลดูเหตุปัจจัยอ่ะ
ก็คือ
ซึ่งภายในสหพันธ์การขนส่งทางบกมันใช่ว่าเขาจะลงรอยกันนะ
จริงเหรอคะพี่ถนอม่
ใช
มีแว่วๆมาใช่ไหม
มีผู้นำบางคนก็ประเภทว่ามุทะลุอ่ะ
ไปอย่างเดียวจะลงถนน
ท่านผู้นำอีกท่านหนึ่งก็บอกท่านก็ด้วยเหตุด้วยผลนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งกะจะเอาไปชนกับการเมืองอย่างเดียวอ่ะเคยลงสมัครรับเลือกตั้งชนกับรัฐบาลนี้มาแล้วด้วยผู้นำบางคนนะ
ฟังก่อน ค่ะ อื
ก็มีปัญหาภายในกันอยู่เหมือนกัน
ม ค่ะอ่ะก็ต้องดูด้วย
เอาเหตุเอาผลนะผมว่านะก็ประชาชนตัดสินได้เนี่ยท่านนายกก็พูดได้เนี่ยผมว่านะ
ค่ะ
ถ้าลดภาษีลงไปอีก5 บาทต่อลิตรดีเซลนะครับเงินภาษีจะหายไปทันทีเลยครับ 240,000 ล้านต่อปี
อืม
นะครับซึ่งรัฐบาลก็ต้องไปกู้มาเพิ่มนะเพื่อมาชดเชยในส่วนที่หายไปนี้หรือว่าเราจะเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันนะครับทนกันนิดหนึ่งตอนนี้ในขณะที่ราคาน้ำมันตลาดโลกมันยังคงสูงขึ้น
ค่ะ อืม
โอเปกยังไม่เพิ่มกำลังการผลิตนะครับรัสเซียกับยูเครนไม่รู้มันจะยิงกันเมื่อไหร่นะยิงกันไปทันทีเถอะนะ
ทำไมพี่หนอมอยากให้มันจบๆไปใช่ไหม
ก็มันจะได้รู้กันไปทันทีว่ามันจะยิงกันหรือไม่ยิง
ตอนนี้มันคาราคาซัง
ไอ้พ่อค้าน้ำมันก็เลยเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นปัจจัยไง
ก็ดูไงก็ดูสถานการณ์นะ
แล้วหุ้นก็ดูพวกนี้ไง คือมันจะเป็นข่าวร้ายที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อตลาดหุ้นตลาดน้ำมัน
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็ซึมซับข่าวร้ายข่าวซึมซับพอมันยิงกันแล้วจบแล้วเลิกเลยไปข่าวอื่นอีก
อืม
เห็นไหมเนี่ยพวกพ่อค้าน้ำมันพ่อค้าในตลาดหุ้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยชอบซึมซับข่าวร้ายนะครับพอร้ายจบปั๊บเราจะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พอรู้แล้วมันเกิดแล้วมันจะเป็นยังไงต่อช่างมันไปหาข่าวร้ายตัวใหม่มากดหุ้นอีก
อืม ค่ะนะคะ
กดราคาน้ำมันอีกเพิ่มราคาน้ำมันกันอีกนะครับ
แล้วทุกวันนี้ก็คือเข้าถึงเรื่องของข่าวออนไลน์เรื่องของกระแสคือคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวได้ง่ายขึ้นนะพี่หนอมมันก็เลยเป็นตัวกระตุ้น
ครับ อ
ในการที่จะคิดตาม
ย่างแก๊สหุงต้มเนี่ยนะผมคิดว่านะ
อืม
ถ้าเราบอกว่าแก๊สราคาแพง
ค่ะ
แล้วเราต้องมาเดือดร้อนกับแก๊สราคาแพง แน่นอนนะคนในเมืองเนี่ยเดือดร้อนแน่ แต่คนในชนบทนะครับ ใช้ธรรมชาตินะครับ ใช้ถ่าน
ใส่ฟืนนะคะ
ใช้ฟืน
ค่ะ
ขอโทษนะครับผมก็มีเตาถ่านเตาฟืนอยู่ข้างหลังบ้านผมนะ
ค่ะเห็นพี่หนอมทำ
แล้วผมก็ชอบที่จะเผาทำอาหารของผมนะจะอ้างว่าโลกร้อนกับผมไม่ได้นะ <laughs> ไปจัดการเรื่องอื่นเถอะ
หลายเมนูเลยนะตอนนั้นพี่หนอม
จริง ผมตัดต้นไม้กิ่งไม้เนี่ยต้องตัดกิ่งไม้ไว้ทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้เป็นฟืน
ค่ะ
เก็บไว้เป็นฟืนแล้วก็ใส่เข้าไปเตาถ่านเตาไม้ซื้อมาจากจังหวัดน่านเมื่อไปคราวที่แล้ว
ออยไฟเนาะ
ใช่แล้วก็มีความสุขดีครับน้องมี่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไฟเขาก็คือเราก็ปรับได้ตามเกณฑ์คือใส่เพิ่มใส่อะไรไปนะคะ
แล้วเราอยู่บ้านนอกเรื่องอะไรจะไปใช้ถ่านใช้ไฟนี้ใช้แก๊สล่ะ
อืม
ก็หลังบ้านข้างบ้านเราไปเก็บไม้เก็บอะไรเก็บฟืนมาก็ทำเป็นหุงต้มได้หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเอาสวยงามหม้อไม่ต้องขาว เอาหม้อดำแต่ข้างในขาวก็พอแล้ว
<laughs> สะอาดข้างในเนาะ
โหยกินอย่างแซ่บเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะบางคนก็บอกว่าอาหารที่ทำจากเตาถ่านกับเตาฟืนเนี่ยจะต่างจากเตาแก๊สนะคะพี่หนอมรสชาติ
ใช่รสชาติมันจะความหอมอะไรจะต่างกันอีกอันหนึ่งนะ
กลิ่นใช่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันจะมีเตาไฟฟ้า
อ๋อใช่ใช่
ถ้าแก๊สแพงลองเทียบราคาเตาไฟฟ้าดูนะ ที่บ้านพี่นี่ก็ใช้เตาไฟฟ้าอยู่หัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ต้องใช้แก๊ส
อืม
ก็ใช้ลดลง
ไว้สำรองใช่ไหม
อย่างนี้เป็นต้น
ปรับตัว
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไรถูกกว่าแพงกว่าไม่รู้
<laughs>
<laughs> มีหัวไฟฟ้ากับหัวแก๊สอยู่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะสำรองไว้เมื่อขาดแคลนก็ใช้ถ่านใช้ฟืนได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเรา
ปรับตัวเนาะ
อะไรมาเราก็ต้องไม่เดือดร้อนนะต้องคิดอย่างนี้นะ อยู่ได้หมดอ่ะแก๊สแพงไงใช้ฟืนก็ได้
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับน้ำมันแพงไงขี่จักรยานเอาก็ได้
อืมออกกำลังกายด้วยใช่ไหม